กูลงทุนไปเยอะมาก กูเก็บร้อยซองนานมากไอ้เหี้ยไอ้ปลายกูเปิดร้อยซองไม่ได้ Black Ice เลยน้ำตากูไหลเป็นสายเลือดไอ้สัส
เก็บตั้งแต่ที่เราเล่นกันแรกๆเลย
ใช่ใช่กูเก็บตั้งแต่ตอนเล่นกับมึง
ตั้งแต่พี่เวลยี่สิบอะประมาณนั้นอะ
เออกูเก็บกูเก็บมานานมากกูยอมไม่เปิดซองเลยกูหมุนวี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 ทุกวันอะ
หมูวินวีวีวี
ไอ้เหี้ยแล้วเปิดร้อยซองไม่ได้เลยกูไอ้กัสไก่แมนนั่งดูเหี้ยสมเพศความเวทนากูอะจนมาต้องกูแบบต้องซื้อซองอีกซองเนี่ยเอ็กต้าอีกซองเนี่ยได้ปืนได้ Black Ice ปืนพกส้นตีนกูแม่ง
ได้เป็นอะไรไม่ได้ได้เป็นผม
เออกูนอน
ทำสแตทเป็นอะไรเนี่ย
กูนอนน้ำหมอนกูเปียกน้ำตา
เน่าไอ้ช่วงเนี้ยมันเน่าบ่อยอะ
เอ้ยผมว่าเราผมว่าเขาแบนสกายป่ะ หรือจะแบนตัดไปก่อนเล่นแบนตัดไปก่อนดีกว่า
ไม่มีด่านเหี้ยเลยนะเล่นเลยพวกมึง
ไปสุ่มไปสุ่ม
ไปสุ่ม
สามด่านไม่อยากเล่นด่านไหนเลย
กูว่าแบงค์อะแบงค์โอเคสุดอะ
มินว่าสกายแน่ๆเลย
แล้วปล่อยสุ่ม
แน่
แบนสกายสกายก็มีถ้ามีชาเลตมานี่ไม่โอเคเลย
ๆมาเลเซียชวน
โอ้ยชาเล่กูเก่งมากเลยปลายกูเก่งหลังๆเนี่ย
เดี๋ยว
ถ่ายแมนดูถามดูกูอันแรกไก่อันแรกไก่แมนชาเล่แมนกูท็อปฟอร์มบึ้มเดียวตายเลย
กูแบนทิ้งทุกตาเลยชาเลตอะไม่เอาเลย
ดีนะ
เคยเล่นออฟฟิศกันมาก่อนไหมคะถ้าเล่นออฟฟิศก่อนเดี๋ยวมินจะไปทิก
ไม่เคยเล่นเลยครับด่านนี้
เฮ้ย
ปกติแบนทิ้งตลอด
ด่านนี้เคยเคยเล่นแล้วก็วิ่งยิงอ่ะ
A few moments later.
เอ้ยกดผิด
เล่นห้องไหนครับออฟฟิศ
ออฟฟิศก่อน
เดี๋ยวมินไปทิกเล่นฟอร์สละกัน
ฟอนแตบปะฟอนแตบน่าจะได้อยู่
รู้ว่า
ตื่นอะ
อยู่คนเดียวมันตื่นเต้นแค่ไหน
ก็ตอนที่แบบไอเจสอง
เราอาจจะเล่นด่านนี้ลุ่งก็ได้นะคะ
ก็น่าไปเป็นโลอ่ะ
เออใช่ใครเข้า
Advise, Op four has located a bomb.
อ่ะมินรอคอร์ส
โอ้โดนโซเฟียย้อน
ทางนี้มานะเกชา
บันไดจะขึ้นนะครับ
ต้องพีก็ได้นะคะ
เอ็ดเจ็บมาก
ไปเล่นหลังไปเล่นหลังไม่ติดไปเล่นหลัง
เหลือสองบาท
บันไดขึ้นบันไดขึ้น
ไงเดินมาก็ต้องโดน
บันไดขึ้นแล้ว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 
ไอ้ชี้
ขวา
มันเข้ามาซ้อนเยอะสัตว์เลย
มันฟิวดับปะ
ดับดับดับใช่
ดับดับเฮ้ยพี่พี่อ้อมได้ครับตอนนี้มันหันหลังอยู่
ไม่ทันแล้ว
มัน
มันมีคนอยู่
นี่มันมันล็อกมันล็อกฝั่งนู้นอยู่มันล็อกฝั่งนู้นอยู่
ใช่ใช่มันนึกว่าพี่อยู่ในซ้ายนะยังอยู่ปีสองอยู่ครับไหลไปแล้วไหลไปแล้วโดนไปหนึ่งครับอยู่รู rotate ครับอยู่รู rotate
สวยคัดไปดิ
นะโมใจเย็นจ้า ระวังศาลเจ้าเข้า
งั้นเดี๋ยวผมกันให้
ไปเล่นเกย์ชัย
ตาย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 
ถอยมาครับ
อยู่ข้างนอก
ยังมีตัวอยู่เลย สวย ตาย
โซเฟียตาย
สวย
เกินหน้าเราอ่ะ
สวย นี่ไงเราอาจจะทำบนกระดาษนี้มาอะไรแบบนี้
เปล่าหรอกเขาก็น่าจะเล่นไม่เป็น
แล้วรอดูเราบุกอะบุกอย่างงง
พวกนั้นคงแบนคงแบน
พวกนั้น
เออ
ๆเกิดพี่ผม
โอ้โหมึงกูนอนอยู่ข้างนอกแท้ๆไอเวน
มันคือชั้นสองห้อง เกชา เราเปิดไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะมินจะได้ไม่ต้องเล่นระเบียง
ใช่ใช่
ใช่ใช่เราเปิดไม่ได้เราต้องการไซส์เข้ามาเลย
สวยค่ะกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
โอเคมันมันมีอีกนะมีลุกอีก
อยู่ตรงไหนคะแถวไหน
จะพูดไงดีวะไม่รู้จักเลยตรงที่พี่เข้าคอนเน็กยิงคัดเมื่อกี้ไม่รู้จุดเลยมันหายไปไหนแล้ววะ
ห้องบอมอะห้องบอมอันห้องด่านแรกที่เราเล่นกันอะ
ฮะเอ้ยอ๋ออ๋ออยู่นี่
หลังมังกรหลังมังกร
อยู่นี่ หลังมาก่อนหลังมาก่อนเดี๋ยวสปอตให้สปอตให้วอแบงค์วอแบงค์ เอาแม่งนี่วอแบงค์
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
มาได้
มินกลัวไกลๆอ่ะ เขาถอยไปแล้วหรือเปล่า
มังกรถอยแล้วครับมังกรถอยแล้ว
เออเฮ้ยยัง
อยู่หน้ามังกรข้างบนขวามือ
ตรงตรงไอ้เนี่ยเทวรูปมาน่ะ
เฮ้ยอยู่นี่ไม่ตายเหรอ
เดี๋ยวตรงเทวรูปมาน็อกนี่เดี๋ยวขวามือ
เทวรูปมาน็อกเลย
นั่นแหละ
ว้าวเจ็ดแม่เทวรูปมา
ลินเน่เทนเซ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองตัวสองตัว
เนี่ย กูกูเป็นพี่อะไรเนี่ยวันเนี้ย
บอกนะ
ออปชั่นบอย
ไม่มีกูไง
ขวา
ไม่มีใครห้ามไอ้ผู้ไง
หลังมาหลังมาหลังหลังบันไดบันไดหลัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวยแล้วสวยแล้ว
ไม่น่าไปนอนเลย
เทวรูปมาหนึ่ง
เทวรูปมาแล้ว
กว่าจะกว่าจะคอเอาเสร็จเย็ดแม่เทวรูปบาน
อะไรวะกูกู
ไม่เรียกแต่ศาลเจ้าอ่ะ
กูนึกไม่ออกกูเดินมามังกรกูตายกูบอกเทวรูปมานอกรีด
เย็ดแม่กว่าจะคอเอาเสร็จเพื่อนตายหมดทีไม่ไปเปรต
ขอคิวสวยๆอ่ะ
เทวรูปเทระบูปโอเคเทระคุยอะไรครับเนี่ย พูดเร็วไงรีบ
เทวรูปมานอกรีด
บอกรูปปั้นจะจบ
บวกกันตรงรูปปั้นก็มาดิสัตว์
ช็อตคออะไรมันเด้งขึ้นมาในหัวพูดหมดอ่ะ
กว่ามึงนึกอีกกว่ามันจะพูดจบไอ้เทวรูปมานอกรีดอ่ะเพื่อนตายแล้วไอ้สัตว์
เซนจู
เอ้ยเซนจูเอา
เซนจูหาชิรามั
อันนั้นมาเซนจูหมื่นอากร
มีเอ่อฟรอส
ว่าฟอสอีกแล้ว
อะไรก็ได้ค่ะมันล่าโดนฮาชิรามะ
แปลบอกนะอะไรเซนจูหมื่นอาอาหมื่นอากร
หมื่นอากร
เดี๋ยวก็เสียภาษีในปีที่แล้วสัตว์
ระหว่างฟอสตรงหน้าห้องน้ำอะครับ แล้วก็
ห้องมันเงียบจังเลยกลัวจังเลยมีใครดักบันไดกลางไหมคะ
เจ๊ก็ตายเจ๊ก็ตาย
อ่ะมินดูห้องน้ำให้ก่อนแป๊บนึงห้องน้ำไม่มีคนห้องน้ำไม่มีคนอยู่ในไซต์นะเดี๋ยวบอกนะขอหันหาดูก่อนเขาหันกระจกมาตรงนี้ค่ะขุดแถวนี้ได้ไหมขุดแถวเนี้ยขุดแถวเนี้ยอยู่หลังกระจกอยู่หลังกระจกสองตัวอยู่ในไซต์มินสแกนนะโทรไปยังคะ
มุมมุมปิงสองอ่ะ
มี reception คนหนึ่งมินดัก reception อยู่ทำไปทำไป
ตายเฮ้ยโซเฟียเฮียอะไรมีล่าตายกูเล่นโซเฟีย
เข้าเข้าเข้า
อยู่อยู่หลังอยู่หลังอยู่หลังเนี้ยเออ
อยู่หลัง reception กูยิงอะไรเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
กูยิงอะไรก็ไม่รู้ พี่ยิงอะไรอะคือมันควรตายง่ายมากเลยอะแต่เป็นยิงตลกว่ะ
กูนั่งดู stream น้องเขาอยู่เว้ยแล้วกูก็แบบว้าวมะเขือเทศตายเป็นส่วน
โอ้ย
มะเขือเทศตายไปส่วน
อ่าอายอะทั้งเกมยิงดีไปเลยนะ
ไอ้ไฟไอ้สัตว์